ข่าวดีแซมคอตแจกโชคสองสั้น สั้นที่หนึ่งโทรสั่งจองโมงเซฟคอตรุ่นสี่ตอนนี้ ทุกท่านจะได้รับโทรศัพท์มือถือฟรีทันที หรือสั่งจองโมงเซมคอตรุ่นสาม สองหน่วยมือนี้รับทันทีโทรศัพท์มือถือหนึ่งหน่วยเอาไปเลย โชคสั้นที่สองทุกท่านที่ซื้อโมงแซมคอตทางบริษัทก็จะรวบรวมรายชื่อทั้งหมด แล้วนำมาจับสลากรางวัลใหญ่อีกสิบรางวัล โทรศัพท์ ไอโฟน หก ห้า รางวัลใส่ขอคำหนึ่งสลึง ห้า รางวัล ประกาศรายชื่อผู้โชคดี ออกอากาศทางสถานีโทรภาพป้องกันความสงบ ในรายการแซมคอตพาม่วน ในวันที่ ห้า เดือนมกราคม สองพันสิบหก นี้ เวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีใครยังบ่เป็นเจ้าของต้องเฝ้าหามาใช้ด่วน โทรสั่งจองตอนนี้ ท่านอาจเป็นผู้โชคดีสองสั้นเด้อพี่น้อง
เป็นแฟนพันธุ์แท้มงแซมคอร์ส
เจ้า
สิ่งที่เว้าไปล้วนแล้วแต่เอิ้นได้ว่าถ้าผู้ใดบ่ได้สัมผัส จะบ่ฮู้มันอีหลีว่าโมงแซมคอร์สมีความสามารถหลายขนาดนี้บ่ว่าจะเป็นเรื่องความงาม ความโดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ และเอิ้นง่ายๆหรูหราเลย
อือฮึ
เนาะแล้วก็สามารถกันน้ำได้กันกระแทกก็ได้อีก
มักแล้วก็นิยมใส่เออ เห็นหมู่คู่เห็นคนอ้อมข้างใส่แล้วรู้สึกว่างามแล้วก็มักเขาก็เลยว่าอุ๊ยเห็นปุ๊บมักปั๊บเลย อยากบอกว่าสำหรับโมงแซมคอร์ดหน่วยนี้สผิงซื้อเองและภูมิใจนำเสนอเพออยากบอกว่ามันเลิศที่สุดเนาะ
จากที่ว่าได้ใส่โมงแซมคอร์สนะ
อืม
ก็เริ่มรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงขึ้นหลาย
เออเออ
เวลาที่เราไปพบปะผู้คนเป็นหยังนะแล้วลมเวียกลมงานเองก็เริ่มราบรื่นขึ้น
ข่าวดีแซมคอตแจกโชคสองสั้น สั้นที่หนึ่งโทรสั่งจองโมงเซฟคอตรุ่นสี่ตอนนี้ ทุกท่านจะได้รับโทรศัพท์มือถือฟรีทันที หรือสั่งจองโมงเซมคอตรุ่นสาม สองหน่วยมือนี้รับทันทีโทรศัพท์มือถือหนึ่งหน่วยเอาไปเลย โชคสั้นที่สองทุกท่านที่ซื้อโมงแซมคอตทางบริษัทก็จะรวบรวมรายชื่อทั้งหมด แล้วนำมาจับสลากรางวัลใหญ่อีกสิบรางวัล โทรศัพท์ ไอโฟน หก ห้า รางวัลใส่ขอคำหนึ่งสลึง ห้า รางวัล ประกาศรายชื่อผู้โชคดี ออกอากาศทางสถานีโทรภาพป้องกันความสงบ ในรายการแซมคอตพาม่วน ในวันที่ ห้า เดือนมกราคม สองพันสิบหก นี้ เวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีใครยังบ่เป็นเจ้าของต้องเฝ้าหามาใช้ด่วน โทรสั่งจองตอนนี้ ท่านอาจเป็นผู้โชคดีสองสั้นเด้อพี่น้อง